อ้าวนี่ก็คือบรรยากาศดีๆเรื่องดีๆของวันแห่งความรักเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีอุทาหรณ์ดีๆของชีวิตคู่มาฝากคุณผู้ชมนะครับคุณแม่ปทุมวดีคุณพ่อรองเขามูลคดี คุณแม่บอกว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันเป็นคนเลว คนบางคนยังไม่มีการเรื่องขนาดนี้ยังเลิกกันเลยทำไมเขาอยู่ด้วยกันได้ทำไมเขารักกันมา40กว่าปีได้อันนี้เดี๋ยวเอาเรื่องนี้มาฝากกันเอาให้คุณตุ้ยไปเตรียมตัวมีอีกเพลงหนึ่งมาฝากกันใช่ไหมจ๊ะครับผมนะอ่ะเชิญทางนู้นหรือจะนั่งร้องตรงนี้
อ๋อไม่เป็นไรครับ
หรือจะร้องในกลุ่มคนรัก
ตรงนี้ดีกว่าฮะ
เพลงสุดท้ายเพลงอะไรจ๊ะ
เป็นเพลงในอัลบั้มเองครับตะเกียงกับตะวันครับ
โอ้อันนี้ร้องได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับตะเกียงกับตะวันครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับคุณตุ้ย AF3 ครับ
ฉันเป็นแค่ไฟ
ตะเกียง ที่เพียงแสงลำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนนี้เอาไว้ กลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน
ผมเห็นเขายิ้มหมดเลย จะพยายามผ่านไปนะเยี่ยมมากไม่เป็นไรเปล่าได้เลย เห็นไหมฉันว่าแล้ว
เนี่ยลงเพลงเอง
แต่น่ารักเลย เดี๋ยวพี่โอ๊ยออกไปกับพี่โอ๊ย
ด่าแม่
อีกนานเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากโน้ตประมาณ อีกต้องครึ่งชั่วโมง ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เข้าห้องน้ำป่ะ
มึงกลับไปแล้วเหรอ อ๋อ มึงต้องคุมสวิตช์เหรอ เออ กูยังไม่ได้กลับนะกูอยู่ข้างล่าง มึงเสร็จรายการเที่ยงคืนใช่ป่ะ อ่ะกูอยู่ข้างล่างโอเคนะจ้ะ
ครับ
ไม่เป็นไรน้องกูให้น้องกลับก่อนส่วนกูรอผู้ชาย
โอ้
อาศัยมึงเป็นที่พัก
ขอบคุณครับ
โอเคจ้าดีจ้า ไอ้น้องนมลูก น้องกินแล้วไม่ต้องห่วงกินเยอะแล้ว จ้า จ้า
จ้า
happy ให้วันนี้รายการมึงดู soft เบาดีเนาะ
ครับผมครับ
เออโอเค แต่ message เมื่อกี้ดีกูอ่านละ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เออโอเคจ้าดีจ้าดีจ้าจ้าจ้า
พี่ ไม่ได้ทำงานเลย
เราไปจ้องมัน อะไรใครเห็น เอออ๋อ
อ๋อ โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกคนครับ กลายเป็นรายการดึกนี่ฮาสุดเลยใช่ไหม ฮามากเลย
สว่างจริงๆ
มันจะเจ้ยเลยใช่ไหม ทุเรศจริงเด็กตัวเองด้วย เอาครับกลับบ้านดีๆนะครับ เจอกันนะครับวันพรุ่งนี้
ค่ะแล้วหนูกลับไง
พรุ่งนี้ไปไหนอะ ไม่รู้ อ๋อถ่ายสกู๊ป
พี่ไปเวฟพี่มาแล้วพี่เวฟ
แถวรามอินทรา
ประมาณ11 โมง
ใช่ไหม
11 11
ไม่เดี๋ยวมีผู้ชายมารับแต่ตอนมารถตู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ
วันนี้ไม่ได้ใช้รถไงเพราะไปทั้งวันเลยอะ
พาไปครับ
ปากกา
บ้านเลยครับ ครับผม
ขอบคุณครับ กลับบ้านดีครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้
ครับขอบคุณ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 ครับ ขอบคุณครับ ดีนะ
ครับ
สวัสดีขอบคุณมากนะไม่รู้ว่าเหนื่อยมีผู้ชายมารับ เราฝันดีค่ะ